คุณมีแสงในใจหรือเปล่า เรามาดูกันค่ะ แสงในใจคือคุณธรรมนะคะ แสงในใจว้าว ขึ้นมาก็ Hierophant เลยนะคะ คุณมีแสงในใจ ช่างดีงามนะ Ace of Pentacles ค่ะ โอ้ เป็นพลังงานที่ดีมาก Ace of Wands ค่ะ ว้าว Devil ค่ะ คุณมีแสงในใจนำทางคุณนะ คือแสงในใจของคุณสามารถที่จะปัดเป่ากิเลสตัณหาของคุณได้ ครอบงำกิเลสตัณหาของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะ แสงในใจของคุณก็คือคุณธรรมอยู่ในตัวคุณที่คุณ <coughs> ที่คุณเป็นคนที่ฝักใฝ่เรื่องธรรมะธรรมโมนะคะ เพื่อจะเอาชนะกิเลสตัวเองเนี่ยค่ะ กิเลสตัวเองคือ Devil ขึ้นมานะคะ แล้วทีนี้แสงในใจของคุณมีหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เพื่อคุณจะได้ครอบงำกิเลสตัวเองนะคะ